ความเดิมจากตอนที่แล้วนะคะทุกคนที่เรามา ร้านแล้วร้านปิด วัน
สวัสดีค่ะ
คนมองด้วยสบายงง
อ้าวเราก็ต้องแบบว่าเสียงดังไว้ก่อนอ้าวเหรอ
เบา
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันเป็นผิดพรบก็คือต้องเดินแบบนี้นะคะ
ๆอ่า โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปกินอะไร
ตอนนี้ เรากำลังเดินไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
มีคนเยอะมาก
ที่ต้องกินก่อนตาย
อ่ะเขารู้เขาอยากรู้แล้วมึงจะตายเมื่อไหร่
คือบอกเลยว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยที่แบบกินที่นี่แล้วไม่อยากกินที่ไหนอีกแล้วบนโลกใบนี้
ถูกต้อง ก็คือกินมา30 ปีก็ยังรู้สึกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในโลก
ก็คือเดี๋ยว 4 ขวบก็กินเลยเหรอ
ใช่ก็กินคือกินแต่ของแม่
นี่ อุ๊ยกินตั้งแต่ในท้องแม่ก็คือ
ก็คือออกมาแบบดูดเส้นไปเลย
โอเคงั้นเราไปดูกันว่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยที่ต้องกินก่อนตาย
อุ้ยมีฝรั่งมายืนด้วยมึงไม่ไป speak English แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเขาปิดร้าน ร้านเขาปิด ขอโทษค่ะทุกคนร้านปิด โอ้ my นี่คือร้านตาชัยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะคะ
คืออะไรก่อน งานทุกคนคะยังตายไม่ได้เพราะยังไม่ได้กิน
โอ้ยแบบพีคมากไม่วันนี้ไปออกร้านแน่เลย
เขาเปิดวันไหนบ้างไหนบอก อ่ะงั้นเราตามไปออกร้านได้ไหม
เดี๋ยวโทรหาพ่อแป๊บ
โอเค อุ้ย
ความเดิมจากตอนที่แล้วนะคะทุกคนที่เรามา ร้านแล้วร้านปิด วันนี้เราไม่ยอมแพ้ค่ะเรามาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะทุกคนก็คือทางไปนะคะอยู่ในตรอกซอกซอยมาก ต้องรีบค่ะทุกคนเราต้องได้กินค่ะ
เขาเรียกตรงนี้เขาเรียกว่าซอยอะไรคะ ซอยโบสถ์พราหมณ์ ร้านจะอยู่แถวเสาชิงช้าซอยโบสถ์พราหมณ์ อุ้ยได้กลิ่นแล้วค่ะ
ขอบะหมี่แห้งหนึ่งค่ะ ไม่ใส่ผักโรยนะคะ หมูแดงนี่คือ อบเองทุกวันนะคะ
แล้วมียำสอง
ทุกวัน
อ้าวโอ้ไม่มีด้วยกินนี้ได้ปะ
ได้ เนี่ยไม่เดี๋ยวแกเสร็จแล้วเขามาเอาเงินตรงนี้ลูก
อันนี้ก็คือปูสดทุก ถ้วยเลยนะคะ อืม อืม ยืดเส้น เส้นคือสุกพอดีมาก
เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลงซามได้ค่ะ
ใส่หมูสับ
สาม
ใส่ค่ะทุกคน วันนี้สั่งเขาบอกว่าเป็นเมนูแนะนำคือบะหมี่แห้งยำ น้ำซุปกระดูกหมูคือแบบดูดีมาก
อื ม
เรามาดูเส้นกันค่ะ ขอ
อุ้ย
ดูเส้นดิ คือแบบดึงดึงมาก
น้ำลายไหลวะ
อยากกินแล้วอะคำใหญ่แบบป้าเดี๋ยวลองคำเล็กๆก่อน โอ้ย ดีมาก
ลองเลยปะอุ้ย
โอ้ยสั่งมาเยอะมาก
เบิ้ลสามว่ะ อันนี้เล็กแห้งนะอีกเมนูหนึ่ง
ขอดูเล็กนะ ขอสั่งเล็กแห้ง
เอานี่
เส้นเล็กกันนะคะ นี่ โอ้โห
อุ้ย
เส้นดูแบบ เอาจริงๆ
บอกเลยว่าเส้นเล็กร้านนี้ มันเหนียวหนุบไม่เหมือนใคร
เส้นเล็กคือดูแบบ
อ่ะชิมชิม
ดูดีมาก เฮ้ย
เล็กเป็นไง
ดีอ่ะ คือเหมือน
ดี
มะนาวเขาใช้มะนาวสด
ถูกต้องค่ะ
ขอชิมหมูแดงก่อน หมูแดงนี่คือ อบ แบบว่า สดทุกวันนะ แล้วหมูแดงหอมมาก ทุกคน ควรจะมามากๆอ่ะ
ก่อนตาย
เฮ้ย จริงๆ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ต้องกินก่อนตายจริงๆเส้นเล็กคือดีมาก แล้วก็บะหมี่คือแบบ เออจริง คือเมื่อกี้ที่เขาคลุกใช่ปะ ที่แบบคลุกทุกจานอะทำให้รู้เลยว่าแบบทุกเส้นทุกแบบทุกอย่างในจานอะมันคือเป็นรสชาติเดียวกัน
มันนัวไปกินแล้ว
ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน
มันนัวมันยั่ว จึง
สุโขทัย
ตาใช่
มาได้ค่ะ ที่ร้านสุโขทัยตาชัยเสาชิงช้านะคะแฟนไปดูตรงนู้น อร่อยมากค่ะ ต้องสั่งกลับบ้านด้วย